กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้อง พบพ่อกับซ่องสนีป่าคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า สนีเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นลกกะเฮาก็เลยย่างลงมาก่อน หน้าพอเนยยังขาดบ่แล้วพี่น้อง ไปหาเบิ่งหน่อไม้นะแม่ใหญ่จื้นก่อนพี่น้องเอ้ย ว่า เมื่อนี้เพิ่นสิหามายังเนาะแม่ใหญ่จื้นเนาะ เมื่อวานนี่แกงหน่อไม้พี่น้องบ่ว่าตีแกงหน่อไม้สองมื้อซ้อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำน่ะหลายหลาย น้ำดำเต็มไหเต็มคัน ส่วนข้างนี่นะบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย น้ำบ่อยู่พี่น้อง ดำยามใดก็ต้องได้เป่งน้ำจากไหอื่นมาใส่เนาะ <laughs> น้ำบ่ค่อยอยู่แถวนี้เป็นโนนพี่น้องเอ้ย ยังหลายกว่าสิแล้ว ยังอีกเยอะเลย พอเอาเนยขาดจะทางนั้น แต่ได้ก็ไปเบิ่งไปซบนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อ ผักขะแยงก็ออกหลายหลาย ผักขะแยงหลายค่ะพี่น้อง โอ้ยจะสิไปทางใดดีมาทางนี้ก่อน หาน้ำไม้น้ำมัน คือเห็นแม่ต่อพี่น้องบ่แม่นทางต่ออยู่ในไกลๆนี่บ่ พากันสิมาหมุนป่ากับเฒ่าแม่พี่น้อง ป่าคือผมยาวแท้มื้อนี้เหรอ เปาะ ไปหลักผมไผมาใส่อันนี้นะ อุ้ย ผมบักยาวเลยพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้น
เอาพวกมันอยากตื่นแล้ว
หกขนาดเลย ตะกะแตนคือสิลายเนาะยามกลางคืนเนาะ
อืม
พอป่ามีแต่ป่าหญ้าคิ้วทั้งนั้นเลย หลอดน้ำมาจับอันนี้พี่น้องจ้า
สิโลดได้บ่ลูกเอ้ย เบิ่งให้แม่หน่อยเด้อ
<laughs> ก้อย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  เออก้อยก้อยก้อยไปเลย ความหกจนในทางไปวะติ อันนี้ก็เครือมันพี่น้อง เครือมันหรือเครือกอย เออกอยหัวเขาใหญ่ มาหอดก้อนไม้แล้วจ้า พี่น้อง เนี่ยเจ้าเราแม่นเขาจะมาหาเบิ่นละบ่สัน
มันก็รุมพี่
บืนหวยพี่น้องเอ้ย บืนหวยบืนห้อง
เอาไปแล้วนี่
โอ้ยเขาจะอันเอาอันบางใหญ่นะ
อ้าวเฮ็ดอีหยังอันนี้น่ะบ่
ป้าเฮ็ดหยังอันนี้จะมาเต็มเนี่ย
เฮ็ดอีหยังอันนี้น่ะ เฮ็ดอันนี้ก็กินเป็นได แม่สิเอาก่อนเด้อ โอ้ยเหี่ยนำ
มาหาหน่อไม้ได้ทั้งเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดกินเป็นเลยสัน
โอ้ย ผู้ผู้ผู้อยู่เทิงผู้ลอย
หน่อไม้นะ
แม่นบ่เหี่ยวหน่อไม้บ่
อืม
วางได้โอ้ย
บ่ไม่ไม่
นั่นได้ตัวนั่นได้
อืมหน่อไม้ตัวน่ะ แต่คือกระดันบ่ อุ้ยน่ะหน่อมันบ่นะแม่
ฮะ
เอาหอยก็จะซับใหม่ๆน่ะ
คือว่าบ่มี
ขี้ซวยว่าซั่น
มาเมื่อวานคือว่าซองก้อนนั่นลาบสาบอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่นะมามื้อนี้ก็คือบ่มีหยัง
<laughs>
สิแม่นสาบ จังได้กาสิไปหาเบิ่งทางใหม่
เอ้ยสงสัยขี้ซอยน้ำผมนี่แหละ ก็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 น้ำก็
อุ้ยมีแต่ห้อยเขาปอก
เขาเจ้าเลยทั้งเอาทั้งปอกทิ่มไว้ว่าติ หามึงดูเจ้าว่าเฮ็ดปวกออก เห็นหลับสาบติเฮ็ดจังได
นี่
มันเป็นห้อยเขาเอาเห็ดบ่แม่นะ เขาห้อยคุดฮะ
โอ้ยโอ้ยเข้าลกหยามึงแน่นอนนะ
<laughs> อืม ห้อยเขาจะลกเนี่ย
ลกหยา
โอ้ มันก็จะงามงามพี่น้องเลย
นี่มันจะมาทางนี้จะมาผิดไอ้ฉันเขาหาอะไรแทนกัน มามามา
บนป่าขึ้นมาส่อมเห็ดปวกพี่น้องจ้า บังเอิญว่าน้ำลวดไปเบิดเลยนี่ก้อย ตกลงนี่ ขักปะโทเลยนี่
นี่แหละแม่มาเบิ่งเอาเห็ดมาเอา
ได้บ่
ไปหน่อย ทางสั้นๆเนี่ยมันก็ออกไปทางนั้นก็เบิ่งขึ้นไปแต่ว่าตกลงน้ำตกลงมาน่ะ
ตกอีก
ตกตะพังเกือบตาย
โอ้ ปีนเอาเห็ดอะไร
โอ้ย
อืม ขูดหัวเราเกาหัวหยาหาของอยู่ของกินพี่น้องจ้า แต่ละมื้อ้
โอ ยหน่อบักใหญ่หนึ่งก็เอาไปเบิดเลย นี่
และมาสะโพด
สองสามหน่อบ่ไปเอาเศร้านี่บ่
นั่นก็จะเอาแต่เด็กพุ่น ผมมีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องจ้า เขาจะเอาแล้ว
มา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 หกกระเด้ง
น้ำลังไม่ใหญ่จืด อ้าน้ำออกแกงมือก่อนนะ จิหลอกเขาสิสนั่นนะแม่เนาะ
โอ้ยบ่เว้าแล้วเขาจะบ่ได้
อุ้ยออกแกงออกแกงกลางคืนพี่น้องจ้า คนก็เลยบ่ได้มาเก็บเนี่ยใบไม้ยังตายอยู่เลยนี่ อุ้ยตะกะแตนพี่น้อง จับตะกะแตนจับปึ๊บนี่ ว้าทำไมจื้นได้อีกเลยพี่น้อง
ก็ได้ว่าเขาสิเอาเบิดพะยังยังอยู่ดิ ดูดิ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 ปะโลอยู่
ยังยังค่ะมีจื้นหักอยู่ อุ้ย
โอ้ย
เอาดีๆได้ดีๆได้ อุ้ยใส่สุดมาหากันเลย ป้าบักใหญ่หนึ่ง
อืม
อืม
บ่ได้แกงดอกเสียเมื่อต้ม ต้มกินกับแจ่ว
อืม หมุนเป็นหมุนบุกเป็นบุก
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา
บุกเป็นบุกเลย
โอ้ย โอ้ย
มีแต่น้ำป่ะป้าเถอะ
น้ำ น้ำ
ยังคือพาเขามาน้ำแท้นี่นะ โอ้
จักน้ำก้อยน้ำมันบาดนี่
โอ้โอ้
โอ้ย
น้ำก็ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ เอาก็
โอ้ย
อืมเจ็บแสบขนาดเลย
โอ้ย นี่
เจ็บแสบขนาดเลยพี่น้องจ้า
นี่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 มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่น้ำ
โอ้ไปไป อืม ตกลงไปในกระตะพังหวย
โอ้ยหาขาลงกับบ่มีบาทนี่
คือหกแท้เนาะ
เลี้ยว
คือว่าแล้วเขาเจ้าแบบว่า หน้าเขาก็อ้อมพัวหน้าเขาก็อ้อมพัวแบบนี้ งัวอะไรไม่ได้เขามานะ มีไฟมาเลี้ยงงัวควายเลย ไอ้นี่แม่
ไหน
เฮ็ดหยังดอกบางใหญ่เลยนะ อู้พี่น้อง มันบ่แม่นเฮ็ดกินติอยู่นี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 ่
เป็นสีหยัง
นี่นะดอกบางใหญ่นี่
จักว่าเฮ็ดผูอักบ่
บ่แรกๆก็คิดว่าเฮ็ดปวกบ่แม่น เดี๋ยวเฮ็ด
เฮ็ดก้อนทางป่า
เออ เฮ็ดกันทางป่า <laughs> น้ำกอผมเพิ่นอึกระถึกหนึ่งน้องท่านผู้ชม โอ้ย
โชคดีนี่ก็สิมีคนเข้ามาหาอยู่บ่เบิ่ง
อันนี้คือมาหาบุกหาหน่อไม้หาเห็ดปวกเนาะพี่น้อง บุกหาหน่อไม้หาเห็ดปวก เลาะป่าหัวหน้าพี่น้องเอ้ยกลัวกลัว กลัว เลาะหวยเลาะห้อง สองก้อนนั่นแล้วก็สองก้อนนี่
โมเมนห้อยเขาเอาน่ะบ่โอ้ยเขาจะเอาหน่อใหญ่แท้เด้
มีแต่หน่อบักใหญ่เขาจะเอาป้าตัว
โอ้ มีแต่ห้อยเขาเอาลูกเอ้ย
มีแต่บักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง
เบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่ยอดนะ
<laughs> แม่จื้นได้แต่มาบุป่าอยู่แค่นี้แหละ
เอาก็เอาเศร้านี่
หน่อไม้ห้าก็ได้หน่อยหนึ่ง เอาก็เอาเสานี้จะเอามือก่อนก็บ่เอา
อย่าที่
มาเสียใจเลย อันนี้กกยาคิ้วพี่น้องจ้า เป็นหักยาได้ไหมต้นต้นยาคิ้วนี่เพิ่นว่า อย่างตามน้ำห้วยเลยเย็นเย็น ร้องเพลงอีก
บ่มีแห้งนอเจ้าคิดต่อ เมื่อยในจิตใจ หา หน่อไม้ ก็บ่ได้น้อง
น้ำเย็นอะไร
จากแม่นไผนอ คือมาหาแต่เด็กแต่เดือน ตื่นขึ้นมา ว่าสิมาหาเขาเจ้านี่ก่อน บาดมา บ่ได้ เสียใจเด้คือมาสิขา บาดหัวใจ เจ้าเจ้ามาลอแต้มห้วยตามห้อง ตามดองตามทาง แม่นสิหาไผเดมาหา
ว้ายได้อีก
ผู้นออยากให้ อยากให้เด อยากให้แท้นอ ถ้ากูนี้พอ กูสิไหมมันหอดหาตาด เอาจากบาทก็ได้ บ่เป็นหยัง ดอกนะ รอไปตามห้วย ตามห้องไปน้อมือนี้ เพื่อสิได้แลตี
ป้าขึ้นป้าวางเทิงนี่
คือว่ายากแค่น้อง ไปเบิ่งก่อน หาตามดอนเจ้าตามป่า มาเด้อ
<laughs> ไปจังไรพี่น้องสดๆให้แม่ใหญ่จื้นหน่อยเด้อจ้า
เสียงบ่ด
อุ้ย
ีปานใดนะ บ่ได้เป็นหมอลำเจ้าหมอลอง เสียงทั้งน้องเจ้าอยู่บ้าน ฟังเอาเด้อเจ้าคอยคอย พอได้ยินเจ้าพลอยพลอยพอได้ เจ้าขี้ทำ ถ้าบุญเฮามี ยังสิได้เป็นหมอลำ
โอ
ฟัง้เอาเด้อสาธา เขายังสิมาหาจ้างแม่ใหญ่เจือน
โอ้
พ่อได้ยินข่าว ได้ยินเสียงมักแมวเจ้านี่นา เขาว่าสิมาหาแม่ใหญ่จืนไปเป็นหมอลำ
โอ้สิไปเป็นหมอลำผู้เด้อ
เขาว่าสิมาจ้างแม่ไปเป็นหมอลำได้
พูน
อืม
หมอลำเรื่อง
โต๊ะแรกนี่แหละเขาสิมาจ้าง
เป็นหมอลำเรื่องเลย สิได้แม่เป็นหมอลำเรื่องเลยพี่น้องจ้า <laughs>
เป็นหมอลำก็ดีแล้ว
หาเบิ่งในเด้อเฮ็ดนะยาย
เป็นหมอลำก็ดีแล้ว แนวมันหาเจ้าเงินง่ายสันเด ทาน โอ้ยน้อง ลาลาผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยหนอพ่อได้ยิน บ่เสียงเอิน พอได้ยินบ่เสียงเว้า เสียงลำอยู่วอนวอนเดโน ผ่าน
หมุนน้ำมักจับอีกเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
น้ำใหม่ก็บ่ได้เทียแต่มาหมุนน้ำมักจับ
โอ้ โอ้ย
ผมก็สิตกซะเลยเนาะ นี่จืนก็หาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง เพิ่นก็สิหาหน่อไม้เฮาก็สิได้เมื่อพุ่นแหละพี่น้อง เมื่อดำไห้ดำนาพี่น้องเอ้ย หาเราลงไปแถวก้นพายเฮาก็เมื่อได้แม่
นี่คือเมื่อไรดอก
สิเมื่อแล้วบัดนี้ เอาล่ะพี่น้องขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องสบายดี บ่ได้หน่อไม้ต้มบ่ต้องเมื่อเด้อเท่าแม่ <laughs>
ปลาบ่บ่
ฟ้าได้สิได้อีก
ท่วมโถ
โอ้ย ตายเลยเป็นต้นไม้ตกบ่ก็สร้างดอกบ่ได้ใกล้นะพายเฮาใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยถ้าแม่ก็เลาะอยู่แถวก้นพายนี่ป้าเฮาเมื่อก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดี
เมื่อดำหายดำนาอีกแล
สิหาหล่อหาห้น่อไม้ก่อนเด้อ
ว หาเบิ่งเฮ็ดปวกนำเด้อ
เออ
เฮ็ดปวกมันสิดอกน้อยๆน่ะ
ฟังฟังเสียงแม่ห้องเด้อ
เออ
โอ้ย
อืม เอาหน่อไม้อีกละอันบักใหญ่ ฝนก็คือมาพี่น้องจ้า เมื่อก่อนบัดนี้